เราทุกข์นอนไม่หลับแม่นะแต่ถ้าลูกมีความสุขเรามีความสุข
ค่ะ
ใครสนใจลาวพัฒนา 633นะ
ลูกจะมีความสุขได้ยังไง ต้องถึงธรรม ต้องเข้าใจชีวิต นี่แหละ แม่ถึงอยากให้ทุกคนมีความสุข
ลาวพัฒนา
วันนี้ได้ ละชอบโทรศัพท์กัน
นี่แหละ
ได้
จ้ะ
บอกพี่อะไม่ได้รูดซิป
วันนี้ออก
ส่ง วิญญาณลูกขึ้นสวรรค์จ้า
อันนี้ก็ยังไม่ได้ปักเลย
เดี๋ยวนี้นะสั้นเตาเดียวกันใครมีธูปหากระถาง
นี่นะคะ
เลยนะคะ มันจะมีฐานแล้วก็หยิบคนละดอกไปด้านหน้านะคะไหว้พี่เทพกุมาร เทพพิชิตชัยนะคะ
เทพพิชิตชัยท่านเป็นประธานกุมารทั้งหมด
ด้านหน้า
เพราะว่าเป็นเศรษฐี
แม่จ๋าทูบหมดแล้วอ่ะ
มีค่ะลูกทูบมีอีก
ธูปอยู่ด้านในลูกไปเอามา
มีอีก
จุดธูปนะคะจุด
ขอให้คุณพ่อคุณแม่ที่มาที่นี่นะลูกนะอย่าให้มีอุบัติเหตุเพศภัยรถลาก็อย่าให้เสียให้เป็นอะไรนะลูกนะ
ธูปหรือเป็นพ่อวิญญาณ เป็นลูกนะขอให้ร่วมบุญจ้ะ
ให้ได้มาร่วมบุญกันนะลูกนะ คนที่มาก็ให้มีโชคมีลาภ
แม่นี่นะครับ
คนที่มาจะได้มีโชคมีลาภจ้า แม่พราหมณ์
ต้องให้ครบครับถ้าเกิดยังไม่มีใครปักไปจุดมาปักเพิ่มได้เลยครับ
อย่างนี้เลยลูก ไปถ่ายรูปไป เหรอ สาธุสาธุ นะขออานิสงส์บุญในครั้งนี้นะขอพระพุทธช่วยนำขอพระธรรมช่วยหนุนขอพระสงฆ์ค้ำคูณให้ผลบุญนี้ยิ่งใหญ่ขอให้ลูกของแม่นั้นมีความสุขเมื่อถึงคราวมีทุกข์ก็ขอให้ดับได้ไวๆนะขอให้คุณพ่อคุณแม่จงร่ำรวยสุขล้นพ้นทุกข์นะลูกนะขอให้คุณแม่จงร่ำรวยสุขล้นแล้วก็พ้นทุกข์ลูกขอให้ได้ใช้หนี้ได้ขอให้ได้ปลดหนี้ได้คนที่ทุกข์ขอให้หมดทุกข์ลูกขอให้ทุกคนถูกหวย3ตัวตรงๆนะลูกนะ
สาธุ
เทพบริสุทธิ์ทำงานนะลูกนะ
สาธุเทพบริสุทธิ์
ขอให้คนมานี่มีโชคลูก ใครที่ได้มายืนอยู่ในสถานที่ของสำนักพราหมณ์ธรรมโชติรันกลับไปก็ขอให้มีโชคมีลาภลูก นะ
ใครที่ยังไม่มีธูปให้เดินมา
สัมภาษณ์แม่พราหมณ์หน่อยครับวันนี้
ค่ะ
จุดธูป
จุดทุกวันค่ะลูกเพราะว่าเวลาส่งเทพบริสุทธิ์กลิ่นธูปควันเทียนจะคละคลุ้งบริเวณเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ได้มานะจะได้รู้สึกอุ่นใจว่าแม่พราหมณ์ทำให้แล้วนะลูก
จุดทุกวัน ค่ะ
นะขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขล้นพ้นทุกข์เหมือนเทพบริสุทธิ์จะได้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์เบื้องบนลูก
ร่ำรวย ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ สาธุสาธุขอให้มีความสุขค่ะลูกนะจ้ะ
สาธุค่ะค่ะ ค่ะ จ้า
แป๊บนึงนะ ของนี่เหลืออีกชุดหนึ่ง
ไปกี่ชุดแล้วล่ะ
สองชุด
ก็เหลืออีกสอง
มีใครต้องการช่วยไหม
โน่นเลย
จุดธูป
ไปปักหน้าแม่ตะเคียนด้วยสองที่
ปักแล้วปักแล้ว
ปลดปล่อย ลูก ให้เป็นวิญญาณลูกนะคะ
เอาเทียนเนี่ยไปจุดโน่นด้วยตั้งไว้ข้างหน้าแม่ตะเคียนด้วย
ไม่ได้มา จุด
เดี๋ยวแต่เทียนแหละหน้า
เทียนให้แล้วนะลูกขอให้ปลดปล่อย
ที่สั่งทูบหนูไม่ใช่เหรอ
สู่สวรรค์โลกวิญญาณจ้า
ที่สั่งทูบไว้อ่ะ
ปังปัง ปังปังเอานี่ไปเอาเทียนนี่ไปจุดโน่นลูก
จุดหน้าแม่ตะเคียนลูก
เนี่ย
น้องเอาธูปไปให้พี่จ๋าถือ
จุดเสร็จแล้วก็ตั้งไว้กับพื้นน่ะ
จ๋าถือ
ไม่งั้นก็ให้พี่จ๋าไปจุดเทียน
ตั้งไว้กับพื้นเลย
อะไรก็ดอก
แม่
อันแม่ตะเคียนอยู่ไหน
โน่นโน่นโน่นพี่โน่นเห็นไหมต้นยาว 17
ลูกเทพเอ้ยพรุ่งนี้นะ
อ๋อ
เมตรเนี่ยเห็นไหม
ถ้าผมเอา
เชิงตะกอนไหนที่จะ
ดอก
ได้
บอก
ลาว
ครับ
หวย
ไปไหว้ด้าน
ได้โน่นโน่นพี่ไปไว้ข้างหน้าโน่นโน่นโต๊ะศาลเพียงตาข้างหน้า
เราทุกข์นอนไม่หลับแม่ นะแต่ถ้าลูกมีความสุขเรามีความสุข
ค่ะ
ใครสนใจลาวพัฒนา 633นะ
ลูกจะมีความสุขได้ยังไง ต้องถึงธรรม
ออกแต่ลาวกับฮานอย
ต้องเข้าใจชีวิต
เขาไม่ค่อยออกพัฒนา
นี่แหละ แม่ถึงอยากให้ทุกคนมี
ลาวพัฒนา
จะออก
ความสุข
เน่ได้ ละชอบโทรศัพท์กัน
ได้
จ้ะ
บอกพี่อะไม่ได้รูดซิป
ไม่ได้รูดซิปอะไรกระเป๋า